คนพูดถึงนางเอกดังแห่ยินดีกันอย่างมากมายค่ะ นางเอกดังสวีทสามีลุ้นลูกคนที่สองแล้ว สำหรับเราคนนี้กำลังจะพูดถึงมิวนิษฐาแหละค่ะ เป็นที่ทราบดีว่าสำหรับเจ้าตัวนั้นมีผลงานอย่างมากมายเลยทีเดียว ที่สำคัญน้องมารินก็เป็นลูกสาวคนเล็กที่มาสร้างความสุขให้กับครอบครัวแล้วค่ะ ทางด้านของเจ้าตัวหลายคนเองคงจะได้เห็นผ่านทางอินสตาแกรมคุณแม่นะคะ ซึ่งความหวานเนี่ยต้องบอกไม่มีลดลงไปเลยล่าสุดบินลัดฟ้าไปถึงสิงคโปร์ค่ะ เป็นทริปสั้นๆ แต่ก็แฮปปี้ไม่เบา ว่าแต่ทริปนี้หลายคนลุ้นว่าจะมีข่าวดีคนที่สองหรือไม่ คงต้องรอติดตามกันละค่ะ